สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย สวัสดีวันเช้า เช้าวันจันทร์นะคะที่ 9 ธันวาคมเนาะเร็วมากๆเลยนะคะ อีกไม่กี่วันเข้ากลางเดือน แล้วก็จะสิ้นเดือนเนาะเรามาเคาน์ดาวน์นะคะ นับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วง high season แบบนี้นะคะ ลมหนาวๆ อากาศดีๆนะคะ แล้วก็มาเช็คพลังงานในทุกๆเช้าแบบนี้ในทุกๆวันนะคะทุกคน เพราะว่ามันกำลังมีการเดินทางเกิดขึ้น มีการโยกย้ายเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับทุกๆท่านเลย แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นบางสิ่งในเรื่องของปีหน้าปีใหม่นะที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มี โอกาสดีๆเข้ามา มีการเริ่มต้น กับสิ่ง ที่เข้ามาหาเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อยากจะทำอะไร อยากที่จะเริ่มอะไร สามารถที่จะวางแผนได้เลย รู้สึกวันนี้ว่าจะเป็นพลังงานของ การเดินทางนะคะ ความสุข ความ หลั่นล้านะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนั่นเองนะคะ พลังงาน ของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง ได้ยินเสียงนะคะ ข่าวดีจากแดนไกลทางไกล The Chariot เห็น The Chariot เห็น The Fool นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน มาดูว่าพลังงานของทุกๆคนในวันนี้เป็นยังไงบ้าง อุ้ย <laughs> อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ขออนุญาต เก็บไพ่ Two of Swords ที่หล่นมานะคะ การวางแผน การตัดสินใจ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน มีเรื่องราวที่คุณจะต้องเหมือนกับว่าใช้สมาธิ ใช้สติกับตัวเองในการตัดสินใจ ในการวางแผนสิ่งใหม่ๆ ในการที่จะ เอ๊ะ มีเรื่องต้องคิดนะคะ ทำยังไงดี จะทำยังไงดี จะจัดการยังไงดี ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวคุณจะจัดการได้ เดี๋ยวคุณจะ หาทางออกในสิ่งนั้นได้ รอจังหวะเวลานิดนึง บางทีใจเรายังคงวุ่นวาย ยังคงมีความร้อนอะไรอยู่นะคะ อาจจะนิ่งสงบกับตัวเองก่อน ใจเย็นก่อนนะคะ หันไปหาความสุขกับตัวเอง ไปเดินเล่น ไปว่ายน้ำ ไปท่องเที่ยว ไปสู่ธรรมชาติ จะทำให้คุณได้ เชื่อมั่นในการตัดสินใจในสิ่งนั้นถูก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง Knight of Swords Nine of Cups Ten of Cups สวยงามจังเลย ลมและก็น้ำเกิดขึ้นในพลังงานของวันนี้ตอนนี้คุณรู้ไหมว่า เรื่องราวบางอย่างที่คุณกำลังรู้สึกมีเรื่องราวของการตัดสินใจหรือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังรอกำลังที่จะได้พบเจอนั้นน่ะ มันเป็นจังหวะบางอย่างที่คุณจะต้องตั้งรับ คุณจะต้องเผชิญกับมัน เผชิญความจริงในการตัดสินใจ เผชิญในการเจออุปสรรค เผชิญกับความจริง เผชิญกับสิ่งที่ถ้าเราไม่ทำมันก็รู้สึกว่าไม่ได้รับคำตอบสิ่งนั้น ถ้าเราไม่ทำมันก็รู้สึกว่ามันไม่ผ่านไป เหตุผล เหตุการณ์ต่างๆนะคะ นานามากมายมันทำให้เรา มันวัดใจเรา วัดใจและวัดความแข็งแกร่งของเรา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรที่รู้สึกว่าฝืนใจเรา หรือว่าสถานการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่อยากทำ แต่เชื่อมั่นว่าถ้าคุณตั้งรับดีๆ คุณวางแผนดีๆ คุณจะเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น แล้วมันจะรู้สึกว่าโล่ง มันจะคลายนะคะ การตัดสินใจ การเผชิญหน้า การประจันหน้า ความท้าทายกำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่รวดเร็ว อะไรที่ไม่ทันได้ตั้งตัว คุณจะได้ความสำเร็จแน่นอน เพราะว่า Knight of Swords คือความสำเร็จอยู่แล้ว ความสำเร็จการสร้าง การลงมือ การสู้นะคะ กว่าที่จะเป็นนักแข่งขันได้ กว่าที่จะได้เหรียญทองก็ต้องสู้ ต้องลุย ต้องฝึกซ้อม เพราะฉะนั้นกว่าที่คุณจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตก้อนใหญ่มา ก็ต้องทำงานหนักนะคะ มากๆเลย สู้ชีวิตมากๆเลย กว่าที่ประสบความสำเร็จ คำตอบบางอย่าง การรอจังหวะบางอย่างมาหลายเดือนอย่างเงี้ย ก็ถึงเวลาแล้วที่มันใกล้ที่จะได้ตัดสินใจ ใกล้ที่จะได้แพลน ใกล้ที่จะได้เผชิญกับสิ่งนั้น กับสถานการณ์เหตุการณ์บางอย่าง เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในการที่จะคิด จะตัดสินใจ จะทำยังไง หรือว่าจะเดินทางยังไงนะคะ วางแผนดีๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีสิ่งที่ต้องลุย ลุยเรื่องของการเดินทาง ลุยเรื่องของการทำงาน ลุยในเรื่องหลายๆอย่างที่อยากจะคิด อยากจะทำ อยากที่จะวางแผน แต่ที่สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่คุณทำ คุณทำด้วยเหตุและผล ทำด้วยความสุข ทำด้วย passion ทำด้วยเป้าหมายนะคะ ที่อยากที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะคืออะไร อาจจะเป็นกว่าที่จะได้สิ่งของชิ้นใหญ่ในชีวิตมา อาจจะเป็นชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตที่คุณอยากที่จะได้นะคะ ตั้งเป้าหมายไว้กว่าที่จะได้มา แต่ว่ามันก็เหนื่อยอ่ะ มันต้องเหนื่อย มันต้องลงทุนลงแรง ต้องเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าอยากที่จะมีสิ่งนั้น อยากที่ได้สิ่งนั้นนะ อยากมีเงินที่มากขึ้น อันนี้คือความพยายามนะคะ ความพยายามการวางแผนการอดใจรอ อดใจรอกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และความสำเร็จจะไปไหนเสียนะคะ Ten of Cups เกิดขึ้น Nine of Cups เกิดขึ้น จงเชื่อในความเป็นตัวตนของคุณ คุณกำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะเผชิญก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องเผชิญ มันจะต้องทำ มันต้องคุย มันต้องเคลียร์ มันต้องชัดเจน มันต้องจัดการนะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณจะท้าทายความสามารถของคุณท้าทาย ตัวเองเพื่อที่จะให้เหตุการณ์นั้นมันผ่านไป ให้มันผ่านไป ให้มันโล่ง ให้มันมีความสุข เพื่อที่จะได้ไปสู่ความสำเร็จในชีวิต โบกมือ bye bye กับอะไรที่ตึงเครียด โบกมือ bye bye กับ ขออนุญาตติดไมค์นะคะ โบกมือ bye bye กับ สิ่งที่เข้ามากวนใจเรา เพราะว่าคุณกำลังเกิดความสุขความอุดมสมบูรณ์ แน่นอนบางท่านกำลังวางแผนที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ไปเดินทางไกลอยู่กับครอบครัวท่องเที่ยวมีสิ่งดีๆนานามากมาย คุณพร้อมที่จะได้รับในสิ่งที่ตัวเองฝัน พร้อมที่จะได้ลุยสิ่งใหม่ๆแล้วนะคะ และนี่คือความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าไม่สู้วันนี้ชีวิตก็ มันจะต้องลุยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังรอจังหวะชีวิตอยู่ แต่การที่เรารอบางทีเราก็ตั้งรับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะในการคาดการณ์ในการวางแผนในการวิเคราะห์ในแผนสำรอง แล้วก็ใจเย็นๆ control อารมณ์ ของเรานะคะ อารมณ์ที่รวดเร็ว อารมณ์ที่แบบตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไป อารมณ์ใจร้อนเกินไป หรือว่าความอีโก้เกินไปใจเย็นๆนะคะ บางอย่างกำลังที่จะเข้ามาปะทะเราทำให้เราบางทีอาจจะสูญเสียสมาธิของตัวเอง เพราะฉะนั้นมีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอนะคะ อารมณ์แห่งความเป็นน้ำความรู้สึกอารมณ์ ความรู้สึกของตัวคุณเองนะสำคัญมากๆ เพราะว่าความสุขคุณจะทำให้คุณได้กอบโกย ความสุขในชีวิตในทุกๆวินาที แล้วเรียกได้ว่าคุณก็กำลังเติบโตไปสู่ความสำเร็จที่ได้พบเจอเนื้อคู่เช่นกัน หรือว่ากำลังที่จะได้มีช่วงเวลาแห่งความสุข ความอบอุ่นที่เคยตามหามานานแสนนาน เช่นกัน คือเหมือนกับว่าได้สิ่งที่รอคอยก็มีความสุขมากๆแล้ว เอ๊ะเราจะได้สิ่งที่เรารอคอยอีกสักอย่างหนึ่งมันก็ยิ่งมีความสุขมากๆ เพราะฉะนั้นคุณนี่แหละเป็นคนที่เติมเต็มความสุขเติมเต็มชีวิตของตัวเองนะคะ หลายๆท่านก็กำลังเหมือนกับว่าคุณกำลังมีความสุขในครอบครัวตัวเองมากๆเลยนะคะ คุณแม่อาจจะเป็นสีสันให้กับตัวคุณนะคะ หรือว่าคุณพ่อเป็นสีสันให้กับตัวคุณ โดยที่คุณพ่อคุณแม่ก็ยัง อายุเยอะแล้ว แต่ว่ายังดูทันสมัยสมัยใหม่นะคะ ยังที่จะแข็งแรงอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าท่านเป็น passion เป็นกำลังใจพลังใจให้กับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก King of Pentacles อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่อะไรที่มันใช้ความพยายามในการที่เราจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะกำลังที่จะเผชิญ นั่นคือความจริง เมื่อเราติดปัญหาอะไรบางอย่างลังเลกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราไม่จัดการ ถ้าเราไม่ลุยกับมันไม่เผชิญกับมัน มันก็จะมีความลังเลตรงนั้น มันจะมีความเสียดายอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามันมีความรู้สึกมันติดค้างอะไรบางสิ่งบางอย่าง เผชิญหน้ากับความจริง เผชิญหน้ากับความสำเร็จที่คุณจะได้รับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับคือมีคุณค่ามากกว่านั้น เรียกได้ว่าก็ยกระดับตัวเองไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ เติมเต็มความสุขในชีวิตของตัวเองจริง มั่นใจในสิ่งที่คุณมีนะคะ intuition ของคุณกำลังพาคุณไปสู่ความสุข พาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง พาคุณไปสู่การเงินที่ดี การวางแผนในเรื่องของการเงินที่ดี การเติบโตในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณ สิ่งที่สำคัญมากคือการเติบโตในวิถีชีวิตที่คุณรู้สึกมันรู้สึกเป็นตัวตนของคุณจริงๆนะคะ energy ของความเป็นตัวตน energy ของความมั่นคง มั่นใจ แล้วก็การคิด การวิเคราะห์ การหยิบจับอะไรเป็นในเรื่องของการคิดการตลาดนะคะ การคิดการตลาด การลงทุนระยะยาวนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นที่จะทำให้ตัวเองเป็นตัวเอง เพื่อที่จะได้หยิบจับอะไรสิ่งที่เราอยากที่จะทำให้มันเป็นเราจริงๆ บางทีเราไปทำงานอะไรบางอย่าง หรือว่าลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันไม่เป็นตัวเราเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเราพยายามแล้ว มันก็ไม่ได้ซึมซับเข้าหาเราเลยนะคะ มันคงไม่ใช่ทางของเราก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกไปทำสิ่งอื่นได้ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเรา เวลาที่เราทำมันจะหยิบจับอะไรแล้วมันลื่นมันคล่อง มันจะทำให้เรารู้สึกเรียนรู้เร็วนะคะ เรียนรู้เร็ว ซึมซับเร็ว แล้วก็เติบโตเร็ว มันคือทางของคุณนะคะ นั่นคือสัญญาณบางอย่างจาก intuition แล้วก็ความเป็นจริงหลักการของการคิดวิเคราะห์ แล้วก็การวางแผน แล้วก็ในเรื่องของ การลงทุนการต่อยอดนะคะ ในเรื่องของการเงินนั่นเอง แล้วก็ความสุขในชีวิต ลงทุนการต่อยอดในเรื่องของการเงิน แล้วก็การวางแผนนะคะ หลาย ๆ ท่านก็คือเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ หรือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านก็กำลังตามหาตัวเองอยู่ หรือว่ากำลังตามหาความฝันของตัวคุณเองอยู่ เพราะฉะนั้น คุณกำลัง เผชิญหน้ากับชีวิตใหม่กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ ถึงเวลาที่มันจะต้องแบบ ชัดเจนกับตัวเองแล้วนะ ถึงเวลาที่ต้องเคลียร์แล้วนะนะคะ อาจจะเป็น big day ของคุณในวันนี้ หรือว่า big month ของคุณในเดือนนี้ก็ได้ว่ามันจะต้องทำสิ่งนี้ขจัดออกไปเพื่อที่จะเริ่มต้นก้าวเข้าสู่ความสุขการเริ่มต้นใหม่ในปีหน้านั่นเอง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก Justice การไกล่เกลี่ย การพูดคุย การประนีการประนอม ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏเกิดขึ้น ผลลัพธ์ของการกระทำบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนค่ะ มีเงินเข้ามา มีรายจ่ายออกไป แต่ถ้าไม่ควบคุมในเรื่องของการเงิน มันก็จะติดในเรื่องของการเงินนะคะ The World Nine of Pentacles แล้วก็ The Lovers Nine of Pentacles Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles Judgment ความรักกำลังเข้ามาหาคุณ Two of Wands อยากบอกว่าอะไรเก่าๆจะกลับมาให้คุณได้ตัดสินใจ เผชิญหน้ากับความจริง 3 ดาบ เผชิญหน้ากับความจริงบางอย่างนะที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรเก่าๆกลับมาให้เราได้ตัดสินใจ อะไรเก่าๆกลับมาให้เราได้ทบทวน อะไรเก่าๆกลับมาให้เราได้รู้สึกว่า ได้คิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอีก ทำไมมันถึงกลับมาอีก ทำไมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีก ทำไมสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีก ทำไมผู้คนอะไรแบบนี้ คือมันจะทำให้เราได้หวนไปคิดหรือว่าไปรับรู้ความจริงบางอย่าง ทำให้เป็นอะไรเก่าๆ ซึ่งเราอาจจะต้องสลัดตัดทิ้งไป ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นหนามที่ตำใจเรานะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นกรรมคือการกระทำ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เราทำไว้ในอดีตที่ผ่านมา และผลลัพธ์ในอนาคตที่เป็นภาพความฝันที่คุณกำลังเดินไปในทุกๆวันนั้น คือการกระทำและก็การวางแผน การคิด ของคุณในวันนี้ตอนนี้นะคะ คุณต้องมีการวางแผนในเรื่องของการเงิน คุณต้องมีการวางแผนในเรื่องของการเดินทาง คุณต้องมีการวางแผนในเรื่องไลฟ์สไตล์ของสุขภาพ ไลฟ์สไตล์ของ ความสุข ไลฟ์สไตล์ของกิจกรรม ไลฟ์สไตล์ของงานอนาคตการเงินทุกอย่างเลยต้องมีไลฟ์สไตล์ แล้วก็ต้องมีการ คิดวิเคราะห์การประเมินนะคะ ด้วยตัวเองด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันจะทำให้คุณได้เก่งมากขึ้น ทำให้คุณได้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะว่า ความรู้ความสามารถของคุณจะสร้างคุณค่าสร้าง performance แล้วก็สร้างเงินให้คุณมากขึ้น นี่คือ the world นะคะ การก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง การกำเนิดเกิดใหม่นะคะ การเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และกำลังจะเกิดขึ้นหลายๆอย่าง หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันบนโลกใบนี้ หรือว่าเรื่องเศรษฐกิจนะคะ เรื่องเศรษฐกิจต่างๆนานาบางอย่างที่กำลังที่จะไปได้ด้วยดีนะ เพราะฉะนั้นคุณอยากที่จะลงทุน คุณอยากที่จะเริ่มหยิบจับอะไร ไม่ว่าจะเป็นความสวยงาม เรื่องเทคโนโลยี หรือว่าการต่อยอดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็น สิ่งที่เป็นเทรนด์ เป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณชอบ หรือว่าการเดินทางบางอย่างนะ การท่องเที่ยว การเติบโต การโยกย้ายนะคะ กำลังเข้ามาหาคุณ แต่คุณต้องแบบกล้าที่จะ ทำสิ่งนั้นด้วย กล้าที่จะจับสิ่งนั้นออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ เพราะนี่คือโอกาสหลายๆอย่างที่กำลังเข้ามาหาคุณ โอกาสที่คุณจะได้เติบโต โอกาสที่คุณจะได้สร้างชีวิตในเส้นทางใหม่ ที่เป็นเส้นทางใหม่จริงๆ เราไม่อยากทำงานตรงนี้เลย เราอยากออกไปจากจุดนี้ คุณจะต้องตัดสินใจออกมาให้ได้ อยู่ที่คุณ อยู่ที่ใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการกระทำกำลังจะเกิดขึ้น การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย วันนี้เราจะมีบ้านไหม วันนี้เราจะได้เดินทางไหม อยู่ที่เราคิดเราวางแผนตอนนี้ อยู่ที่เราจัดสรรงบประมาณของเราตอนนี้ว่าเราจะเป็นไปอย่างไรนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุณกำลังได้โยกย้ายไปสู่หน้าที่การงานใหม่ การเติบโตใหม่ๆ และความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกัน แต่ก็ต้องทำในวันนี้แหละ ก็ต้องลุยในวันนี้แหละนะคะ ต้องมีใจสู้ในวันนี้แหละ ต้องเคลียร์ในวันนี้แหละ อะไรที่เป็น big day ในวันนี้ อะไรเป็น big day ในท้ายปีนี้นะคะ มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ เพราะว่ามันเป็นการเคลื่อน นะคะเคลื่อนย้ายอะไรเก่าๆออกไปสู่สิ่งใหม่ๆที่เรากำลังรับเข้ามาเองจัดโต๊ะใหม่อะไรใหม่แบบนี้หรือว่า ทำความสะอาดบ้านนะคะหลายๆท่านก็ อาจจะออกไปสถานที่ที่ไม่เคยไปนะคะได้เดินทางไกลได้ไปท่องเที่ยวยุโรปนะคะหลายๆท่านเลยหรือว่ากำลังได้ plan ในเรื่องของการ ทำกิจกรรมธุรกิจหน้าที่การงานงานเสริมจับเสริมแบบนี้ที่มากขึ้นหรือว่าได้ไปสู่การท่องเที่ยวเหมือนกับว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคุณอาจจะชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วก็ได้ไปทำสิ่งนั้นหรือว่าการเดินทางต่างประเทศหรือว่าการทำงานระหว่างต่างประเทศหรือว่ากำลังที่ได้สื่อสารในเรื่องของภาษานะคะมีภาษาที่ 3ที่4ที่คุณอยากที่จะเรียนอยากจะเวิร์กช็อปอะไรเรียกได้ว่าก็ต้องทำอะค่ะเพราะว่ามันเป็น the world นะคะการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ ที่เรารู้สึกชอบรู้สึกสนใจเพราะว่ามันจะท้าทายความสำเร็จของคุณท้าทายความรวยของคุณนะคะรวยแบบนี้หมายถึงว่าเรามีความอุดมสมบูรณ์ในทุก ทุกอย่างมีเงินเก็บมีเงินใช้เวลาที่เราเจออะไรมานะคะเจออะไรในอนาคตเกิดอุปสรรคเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเพราะฉะนั้น คำว่ารวยหรือว่านิยามความนั้นอยู่ที่เรานิยามว่าเราจะแบบมีเท่าไหร่เราถึงจะพอในการเลี้ยงดูเราเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเราเพราะฉะนั้นนี่คือความเป็นตัวตนของคุณนะที่กำลังจะได้รับนะคะมีทุกอย่างพร้อมมีความโสดมีความสวยแล้วก็มีหน้าที่การงานการเงินที่ดีมากๆเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความรักกำลังจะเข้ามา The Lovers หลายๆท่านก็กำลังได้พบเจอกับใครที่เป็นคนไกลคนต่างชาติหรือว่า พบคนที่มาจากโลกออนไลน์นะคะหรือว่าการท่องเที่ยวการโยกย้ายทำให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนั้นพบเจอใครบางคนที่มีเสน่ห์แสนดีมากๆเลยนะคะ Two of Wands Five of Wands ไม่ว่าคุณจะอายุมากขึ้นหรือว่าไม่ว่าคุณจะวัยไหนก็ตามแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลัง create ตัวเองอยู่คุณกำลัง create ตัวเองว่าฉันจะเป็นแบบนี้ในวัย50 60 70ฉันจะอยู่ประมาณเท่านี้คือบางท่านก็รู้ตัวแล้วว่าจะอยู่ถึงอายุประมาณเท่านี้คาดการไว้ประมาณนี้แต่เราก็ต้องรู้แล้วว่าปัจจุบันนี้เราต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเรายังไงให้แข็งแรงให้เดินเหินสะดวกกระปรี้กระเป๋านะให้ดูมีความแข็งแรงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่เจ็บปวดออดแอเราจะได้ไม่เป็นคอบ่าไหล่นะคะไม่เกร็งตึงกับอะไรบางสิ่งอย่างเวลาเราทำกิจกรรมอะไรที่มันเดิมๆมันก็ทำให้ปวดคอบ่าไหล่ได้เกร็งตึงได้ปวดเมื่อยได้นะคะบางสิ่งอย่างที่มันขับเคลื่อนไปผิดรูปแบบนั้นนะคะคุณกำลังสู้กับชีวิตที่ประสบความสำเร็จความรักก็เหมือนกันนะคะใจเย็นในความรักความสัมพันธ์แรงดึงดูดของบุพเพสันนิวาสในเรื่องของ DY สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังนำความรักมาให้กับคุณใครบางคนอาจจะหวนกลับมาหาคุณให้คุณได้ตัดสินใจให้คุณได้คุยก็ได้แต่อยู่ที่คุณจงเชื่อมั่นในเสน่ห์ของคุณถ้าคุณไม่โอเคก็คือไม่โอเคตัดจบคือตัดจบอะไรที่เป็น toxic เป็นประเด็นคือความรักสามเศร้าอะไรที่มัน ไม่ใช่ความรักแท้ ตัดจบไปเลย คุณมีผู้คนเป็นหมื่นเป็นพันบนโลกใบนี้ให้คุณได้เลือก ให้คุณได้ออกไปแมทช์ให้คุณได้ไป รู้จักนะคะ กับสิ่งใหม่ๆ ตามหาสิ่งใหม่ๆเถอะค่ะ ออกมาสู่สิ่งเก่าๆเดิมๆ ออกจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่า คุณจะเจออนาคตที่ดีกว่า คุณจะเจอเรื่องราวความสุข คุณจะเจอ เพื่อนใหม่ คุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าแน่นอน เพราะว่า คุณมั่นใจในตัวเอง คุณมีเสน่ห์ในตัวเอง คุณพร้อมทุกอย่างที่จะเผชิญสิ่งนั้นอยู่แล้ว อยู่ที่คุณกล้าหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ หลายๆท่านก็ กำลังได้เจอ กำลังได้สละโสด กำลังได้ รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล หรือว่ากำลังได้พบเจอเนื้อคู่แท้จริงๆ ใครที่ไม่ใช่เนื้อคู่ คุยคุยมามา ทำให้เป็น toxic ทำให้เป็นอะไรที่หวาดระแวง ระวังอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงบางอย่างนะคะ ขอให้มองในความจริง เพราะว่าสื่อในเรื่องของ Earth Sign ความจริงหลักการและความเป็นจริง process ในความสัมพันธ์ ในความรักที่เกิดขึ้น แล้วก็ ความรักมันไม่ใช่ความพยายาม ไม่ใช่การฝืน แต่มันคือความรู้สึกของการบ่มเพาะที่มันเติบโตระหว่างคนทั้งสองคน สัญชาตญาณ Divine Feminine ในตัวตนของคุณ รู้ได้เอง บอกได้เองว่ามันใช่หรือไม่ใช่ มันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ มันคือความจริงหรือว่ามันคือความ มันไม่ใช่ความฝันนะ มันคือความจริงหรือว่ามันคือสิ่งที่เราคิดไปเอง คือมันรู้สึกหรือว่าเราคิดไปเอง คุณรู้ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ คุณต้องใจเย็น คุณต้องถามตัวเอง คุณต้องเรียนรู้กับตัวเอง ว่าเขาคนนั้นคือใคร สวยงามมาก นี่คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ของวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน ความรัก หรือว่าการเดินทาง การท่องเที่ยว ชีวิตที่อิสระ กำลังเกิดขึ้นกับคุณ Freedom Life คุณอยากได้ไหมนะคะ อิสระในทุกด้าน อิสระอย่างที่คุณต้องการ ยิ่งโสด ยิ่งสวย ยิ่งรวยนะคะ หลายท่านที่เป็นผู้ชายก็โสดนะคะ โสด มีเสน่ห์ หล่อรวย อะไรแบบนี้ก็ได้ อาจจะคือความรวยต้องนิยามนะ อาจจะไม่ได้รวย แต่ว่าเราคือมีความสุขในชีวิตของตัวเอง มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเลือกนะคะ หลายท่านกำลังเจอใครที่คนเป็นคนแดนไกล คนต่างชาติ หรือว่าคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์เลย หลายๆท่านนะคะ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักอสังหาแบบนี้ หรือว่าเป็นคนที่ฉลาดเก่งมีความสามารถที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ ก็คือบุญบารมีของหลายๆท่านได้คู่ที่เป็นคนที่ร่ำรวยนะคะ มั่งคั่งนั่นเอง อาจจะไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้น แต่ก็มีทุกอย่างพร้อมจริงๆนะคะ เขาอาจจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้รวย แต่เขาอาจจะรวยก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ คือความรู้สึกแบบนั้น การไกล่เกลี่ย การพูดคุย การเจรจาใจเย็นนะคะ บางอย่างก็กำลังที่จะต้องใช้เหตุผลในการพูดคุยนะคะ ถ้อยคำวาจาอะไรแบบนี้ ในช่วงนี้นะคะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเดินทางรอคุณอยู่ plan ใหญ่ๆในชีวิตก็รอคุณอยู่เหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝัน บางทีเราวางแผนไว้แบบนี้อยู่ๆมันไม่น่าจะเป็นไปได้ละนะ คุณก็ต้องมีแผนสำรองในชีวิตแล้วว่าจะทำยังไงต่อไป อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนขอยืนยันจากไพ่นะคะ เหมือนกับว่า success ค่ะ คุณกำลังได้รับการติดต่อนะคะ ชาวธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ บางท่านเป็นชาวธาตุไฟคุณจะได้รับการติดต่อจากชาวธาตุน้ำ หรือธาตุลม แบบนี้นะคะ Career การงานของคุณที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ว้าว Key นะคะ Bloom New Home Money Pass Career นะคะ การงานของคุณจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มันก็ถึงเวลาที่คุณจะเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวที่ทำงานตัวเองแล้วล่ะ อาจจะเคลียร์งาน Big Day อะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ Money Pass ค่ะ เงินร้อยคุณตามหาอยู่นะคะ Successful Outcome ปัญหาที่มีจะถูกแก้ไขนะคะ แล้วก็บ้านใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบางท่านได้เดินทาง คือคุณ หลายๆท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่ามีบ้านใหม่นะคะ บ้านใหม่อะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะ ในช่วงนี้ สัญชาตญาณของคุณกำลังบอกความสำเร็จ success บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ขออีกสักหน่อยค่ะ ว้าว ไพ่ต้องการบอกอะไร Pin New Job New Career งานใหม่เห็นไหมคะ งานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ขอให้คุณกล้าตัดสินใจต้องลอง ต้องลอง ต้องลุยกับชีวิต ไม่งั้นคุณจะไม่รู้ เบล กระดิ่ง ระฆัง การประกาศนะคะ ชื่อเสียง เงินทอง ความมั่งมีมั่งคั่ง ความสำเร็จ marriage ค่ะ งาน wedding รอคุณอยู่นะคะ แหวนแต่งงานจะมานะคะ หรือว่าเข้าประตูวิวาห์นั่นเอง เสียงกระดิ่งที่ ระฆังวิวาห์กำลังเกิดขึ้นกับ คุณ อะไรที่เป็นปัญหาที่เป็นประเด็น อะไรที่กำลังคิดกำลังลังเลในการตัดสินใจ เดี๋ยวจะได้รับการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไปสู่ในทิศทางที่ดี ขอให้คุณเชื่อว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จเงินร้อยคุณตามหาอยู่ ถ้าคุณเดินตามหาเงิน คุณก็จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น และพบเจอพบรักในระหว่างทางการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยเช่นกัน สวยงามมากๆขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายด้วยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ